สวัสดีครับกลับมาพบกับลุงหัวล้านได้ใน การประชุมพงศาวดารฉบับกาญจนาภิเษกเล่ม2ซึ่งตอนนี้มาถึงตอนที่หลังจากพระเจ้ากรุงหงสาวดีได้ทำโทษ คนที่ไม่ได้ศีรษะของชาวพระนครไปแล้ว ฝ่ายสมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชาธิราชเจ้าตรัสแก่มุขมนตรีว่าทหารหงสายังกำลังกล้ารื่นเริงอยู่ทั้งเสบียงอาหารก็ยังไม่ขัดสน จำจะรักษาไว้มั่นหน่วงไว้คิดการเดือน คอยทัพเมืองพระพิษณุโลกซึ่งจะลงมาขนาบนั้นด้วยแล้วจะคิดเอาปืนใหญ่ล้างค่าย ทำลายความคิดให้อ่อนลงจะค่อยคิดการเอาชัยชนะเมื่อภายหลังเห็นจะได้โดยง่าย มุขมนตรีทั้งหลายก็เห็นด้วยจึงให้เชิญปืนนารายณ์สังหารลงสำเภาช่อขึ้นไปทางบ้านป้อม แต่งทัพปกป้องกันสองฝั่งฟากขึ้นไปถึงขนอนปากคูทหารถัดมาตั้งกองร้อยคอยเหตุอยู่ก็เอาข่าวไปกราบทูลแก่สมเด็จพระเจ้าหงสาวดีว่า ชาวพระนครช่อสำเภาขึ้นมามีแม่ทัพปกป้องกันสองฝั่งฟากเห็นทีจะบรรทุกปืนใหญ่ขึ้นมาหลังค่ายทูลยังมิขาดคำชาวพระนครยิงปืนนารายณ์สังหาร ไปกระสุนตกลงในค่ายใกล้พระพาสมเด็จพระเจ้าหงสาวดีสมเด็จพระเจ้าหงสาวดีให้เอากระสุนปืนมาสรวงพรีแล้วให้เลิกไปตั้งค่ายหลวงณ พุทธเลาอยู่3 วันสมเด็จพระเจ้าหงสาวดีเสด็จทรงช้างพระที่นั่งกระโจมทองยกพลหลวงออกจากค่ายโพ ค่ายข้ามโพสามต้นมาตามทุ่งพเนียดเสด็จยืนช้างณ วัดสามวิหาร ตรัสให้มหาอุปราชาต้อนพลเข้าหักพระนครจึงให้พระยารามให้เอาปืนนารายณ์สังหารลงใส่สำเภาไม้รัก แม่นางไอขึ้นไปยิงค่ายสมเด็จพระเจ้าหงสาวดีปืนถีบท้ายสำเภาจมลงกระสุนปืนขึ้นไปถูกกิ่งพระมหาโพธิ์สามกำเศษ ขาดตกลงใกล้ช้างพระที่นั่ง สมเด็จพระเจ้าหงสาวดีประมาณ3 วาขณะนั้นชาวป้อมมหาชัยก็ยิงปืนใหญ่ระดมมาต้องพลหงสาวดีตายเป็นอันมากจะปล้นเอาพระนครก็ไม่ได้สมเด็จ พระเจ้าหงสาวดีก็เสด็จกลับยังพระพลา ฝ่ายสมเด็จพระมหาธรรมราชาแจ้งข่าวขึ้นไปว่า กองทัพสมเด็จพระเจ้าหงสาวดีมาติดพระนครกรุงศรีอยุธยาก็เกณฑ์ทัพเมืองพระพิษณุโลกเมืองสวรรคโลกเมืองสุโขทัยเมืองพิชัยเมืองพิจิตร เป็นคน50,000ลงมาถึงเมืองชัยนาทบุรีตั้งค่ายมั่นสองฝั่งฟากแต่งกองร้อยลงมาสืบถึงแขวงสิงห์บุรี พอพบสมิงจะคร้านสมิงมะลุมคุมทัพ 3,000 ไปลาดหาเสบียง กองร้อยชาวพระพิษณุโลกเห็นรามันมากกว่าก็วิ่งหนีชาวรามันเอาม้าไล่สะพัดจับได้2 คนคุมตัวมาถวายสมเด็จพระเจ้าหงสาวดีตรัสถามนายมั่นปืนยาวใหญ่นายคงหนวดให้การกราบทูลว่าสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชผู้ครองเมืองพระพิษณุโลกแจ้งขึ้นไปว่าทัพกรุงหงสาวดีมาตีพระนครศรีอยุธยา จึงยกพลเมืองพระพิษณุโลกเมืองสวรรคโลกเมืองสุโขทัยเมืองพิชัยเมืองพิจิตรเป็นคน50,000ลงมาช่วยตีกระนาบบัดนี้มาตั้งอยู่ชัยนาทบุรีแต่งให้พันโจมจัตุรงค์ พันยงใจหารคุมข้าพเจ้าคน101มาสืบทัพ สมเด็จพระเจ้าหงสาวดีแจ้งดังนั้นแย้มโอษฐ์แล้วตรัสว่าไอ้สองคนนี้ให้โกนศีรษะเสียปล่อยขึ้นไปให้ทูลพระมหาธรรมราชาว่าซึ่งจะลงมาเป็นทัพกระนาบนั้นเราคอยอยู่ถ้ามีลงมาให้มั่นไว้จะขึ้นไปหาสมิงสคลานรับสั่งสมเด็จพระเจ้าหงสาวดีก็เอาตัวในมั่นปืนยาวในคงหนวดไปโกนศีรษะแล้วก็คุมขึ้นไปปล่อยถึงแขวงสิงห์บุรี นายมั่น นายคงก็ขึ้นไปถึงชัยนาทให้ขุนนางนำเฝ้ากราบทูลเนื้อความซึ่งสมเด็จพระเจ้าหงสาวดีสั่งมานั้นให้ทราบทุกประการสมเด็จพระมหาธรรมราชาตรัสถามว่าเอ็งเข้าไปถึงสมเด็จพระเจ้าหงสาวดีนั้นเห็นรีพลประมาณเท่าไรนายมั่นปืนยาวในคงหนวดกราบทูลว่าข้าพเจ้ามิได้เที่ยวเห็นแต่วงค่ายหลวงนั้นพอเต็มทุ่งพุทธเหล่าสมเด็จพระมหาธรรมราชาจึงตรัสแก่มุขมนตรีว่าซึ่งสมเด็จพระเจ้าหงสาวดีตรัสสั่งมาทั้งนี้เห็นจะจริงหรือมุขมนตรีทั้งปวงกราบทูลว่า สมเด็จพระเจ้าหงสาวดีลิ้นดำองค์นี้ ได้ยินเล่าลือกันว่าตรัสสิ่งใดเป็นสัตย์จริงสมเด็จพระมหาธรรมราชาตรัสว่าอันการสงครามจะฟังเอาเป็นสัตย์จริงนั้นยากนักเกลือกเกรงเรากระนาบแลหากสำทับไว้จะเลิกไปโดยทางมา จำจะแต่งทัพลงไปตั้งรอไว้ดูทีแล้วตรัสให้ทัพพญาสวรรคโลกสุโขทัยสองทัพ คน20,000ยกลงไปเมืองอินบุรี ก็ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ